ขอบอล อ่ะเหี้ยประตูปิด
ไอ้โจ้โดนขังไอ้สัตว์ไอ้โจ้โดนขัง
ประตูปิด
ไม่ออกมาแล้วออกมาแล้ว
นี่นี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โจ้โจ้ไอ้สัตว์รับกูด้วย
อยู่ไหน
อ่ามึง
มาอยู่ไหน
เฮ้ยเหี้ยมันรับได้ไงเอาล่วงล่วงเอายัง
อันนี้อันตี เออ
สวย
เดี๋ยวมาเพียว
เฮียอยู่ไหนวะ
กิ้งกิ้งอยู่ข้างหลังกิ้งกิ้งไงเอ้าไอ้
ไหนวะ เอ้าไอ้สัตว์
มัวแต่ดูมึง
นักกิ้งอยู่ข้างหลังใคร บอกใครเหี้ยบอกใคร
เบง
โอ้ยเพียว
นี่
ไอ้สัตว์ชนกันมั่วซั่วเลยเอ้าพี่ปีมไอ้สัตว์เป็นลูกบอลให้เขาอีก
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
มันปาทีนี้เว้ยแม่งไม่ปาไม่ปาใส่เรา
นี่นี่ นี่นี่กูมีบอลตลอดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยโยนกูโยนกู
ขอบอลขอบอลขอบอล บินกลับมา
เอ้าเอ้าไอ้เชี่ยเอ้ย
นี่นี่นี่
โอ้ไอ้โจ้มึงถือกูอยู่ตั้งนานไอ้สัตว์
เออกูก็ไม่เห็นเนี่ย
ไม่รู้ตัวเดี๋ยว
เฮ้ยหายไปไหนวะ
อยู่ไหนอะ
ขอบอลขอบอลเอ้ยอันติระวังอ๋ออันติเรา
มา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 
ตีเรา
ใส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 
เอาว่า
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
บอลไปบอลไปโจ้
บอลมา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 ให้กู บอลไป
มาดิแต่ออกมาดิ
เพียวเพียวปลา
สวย โอ้ยรถชน
ไหนอีก อยู่ไหนอีก
รถขโมยบอลรถขโมยบอล บอลอยู่บนรถ บอลไป
อุ้ยโดน
เอาปลาไปไหนวะเพื่อน
ลอยเลยลิ้ว
นี่ไง
เอาบอลไปแม็ก
นี่ไงอีกหนึ่งทีอีกหนึ่งทีไปมันมีสองตัว
บอลไป
กูปิว
เอาไป
สวย
โอ้ สวย
โดนเดียวโดนมัน
assist ดีกว่า
เอาไป
เดียวหนึ่งม้วนเดียว
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหน
โอ้ บอลหาย
ตัวเดียวตัวเดียวอีกตัวเดียวเอา ulti มา ulti มาโจ้ ulti มา
กดแล้ววะ
กด alternate
เออ
ไปบังคับทิศทางนะ
เออ
จ้า
สัตว์เอ้ยไม่โดนว่ะ
นี่ไงนี่ไง
อ้าว
นี่ไงหันหลังให้กูเหรอ ระวัง ulti ระวัง ulti
โดนลุมไอ้เวร
โดนไปดิน้องแม็กมา
นี่ไงหนึ่งเค้ง
บอลอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
นี่หนึ่งตบไป ไปบอลมา บอลมาบอลอยู่ไหน
ส่งแล้วส่งแล้ว ไอ้เหี้ยบอลติดคา
สวยไม่โดน
โอ้ยตาย
นี่ไงศพหนึ่งศพไปมาอีก นี่ไงอีกสองอีกตัวไหนหมดแล้วหมดแล้วเอามาข้างหลังข้างหลังข้างหลัง สวยเอ้ยเหี้ยแม่งหลบ
รถ
นี่ไงเจอหลอกไอ้สัสเจอหลอก กูปาไปไหนวะ
อุ๊ย เอากูเหรอ เออ
ไป
จบเกม
เอาเรื่อง
เฮ้ยแม่งโหลแม่งหลบไอ้สัตว์เอ้ยเกือบร่วง
อ้าวเหี้ยหนึ่ง
อืม
เอาไปเอาไป เอาเหี้ยเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วไม่มี
อืม
เอาไปเอาไปเอาไป เอาไปเอาไป เหี้ย
หลบหลบ
งง งงยังไง เอาเหี้ยเอ้ย
เอ้า
เกือบไปโดน
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
เหี้ยก็ชุลมุนเลยว่ะ อะไรครับเนี่ยใครเลงกูอย่ามาเลงกู เออ
เอ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ๊ย
ตายแล้วหนึ่ง
กำลังช่วย อุ้ยเหี้ยปลาติด
ครับ
กูปลาติดอะไรนักหนาวะเนี่ย
สวย ไอ้เหี้ยบอลล่วง เอาบอล แม่งเด้งหนีกู เออเอาว่ะ
เกมตึงเกมตึง
สวย
อ้าวมีคนโดนชน <laughs> มันโดนชนนี้อ่ะ ไอ้เหี้ย
Yes เหี้ยเอ้ย8แล้ว 9แล้ว9 แล้ว
ตัวเดียวแม็กลุมมัน
9แล้ว เออ
<laughs> เหี้ยปลาอย่างเบาเองโดนอีกบอลไป
ไง
เออ
บอลไป
เออ อุ๊ยโอ้โห หันมาอีกทีโดนแล้ว
บอลไป
เฮ้ยเรานำเรานำเรานำ
บอลไป
เออสวย
สวย
เออ
สวย โดนไปหนึ่งเซ็งเจ๊งแล้วหนึ่งเจ๊งแล้ว เอาบอลไป
เอาอะไรวะเนี่ย
เออ
โคตรมั่วซั่วตัวเหลงเลย
เออ
ซอยคอยแน่ซอยคอยนี
กำลังไปกำลังไปมันตายไปสองแล้วนี่
่ รถไฟรถไฟระวังรถไฟ
นี่อ่ะนี่อ่ะ
นางจะตาย
ใครเร็วกว่าคนนั้นได้เอ้ยอันติระวัง สวย
สวย ไว้บอลมึงอ่ะ
ไป8แล้ว
อุ้ยติใครวะ
นี่ไงนี่ไงอันติมึงมาเหรอ
อุ้ย
ไหนวะ
หายไปไหนหมดวะ
โน่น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 
เออ
เอ้า
สวย
อ่า